แล้วก็เชนแนล
อ่าสวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องพลอย Channal นะคะ วันนี้น้องพลอยมาทำอะไรคะวันนี้มาขายของนะคะเออมาขายของกับป้าเอ็มนะคะ
มาขายของ
วันนี้น้องพลอยบอกว่า
เอาลืมไป
อัดคลิปให้น้องพลอยหน่อยนะคะ น้องพลอยจะขายของให้ป้าเอ็มนะคะ ให้ป้าเอ็มเป็นคนซื้อนะคะ น้องพลอยเป็นคนขายนะคะ ในวันนี้อ่าน้องพลอยขายอะไรบ้างคะน้องพลอยขายอะไรบ้าง
หกเอ
ของเล่นมีอะไรบ้างคะมีลูกชิ้นมีไก่ใช่ไหมมี
ใช่ค่ะ
อ่า มีหม่าล่าไหมวันนี้มีอาหารตามสั่งไหมคะ
นี่เยอะแยะครับ
โอ้มีเยอะแยะเลยนะคะวันนี้โอ้มีผลไม้ด้วยนะ
นี่ผลไม้
ป๊า
คะ
ป๊าป๊าต้องเอาผมมานะเด็กอยู่
โอ้ค่ะอันนี้อะไรคะแอปเปิลนะคะแอปเปิล
อันนี้อะไรแอปเปิ้ล สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะคะ
ไม่ใช่นะ
อันนี้อะไร
อันนี้มะม่วง
มะม่วงแอปเปิลลูก
มะม่วงเหรอ
เอ้ยพี่พี่
แอปเปิล
นี่
แอปเปิลค่ะ
มะเขือ
องุ่นครับ
องุ่นค่ะ อ่า อ่า ขายเลย อ่าป้ากินอะไรในวันนี้ วันนี้กินอะไร
นะครับขอทานใส่ของหนะครับ
อ่า ยื่นถาดขายของให้ลูกค้าด้วยค่ะ
เนี่ย
มาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปาก
สิบบาทค่ะ โอเค
ไก่ตัวเท่าไหร่ครับ
ปาก
โอ้สิบบาทไก่ร้านนี้ถูกมากเลยนะคะ
สิบบาท มาอุดหนุนเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนร้านน้องพลอยนะคะโอ้ยไก่สิบบาทถูกมากตัวหนึ่ง
มาแม่แม่เด็กเพราะหลับตาใช่ไหม
นะคะ เออ อ่าโอ้ยลูกค้าเลือกใหญ่เลย
ยังไงครับดูนี่
อันนี้หม่าล่านะคะ
โอ้ยปลามือ
ปลาหมึกอ๋อปลาหมึกนะคะปลาหมึกอ๋อ
ไม่ลง
ค่ะ อันนี้เป็นหม่าล่าหรือเปล่า อันนี้ย่างหม่าล่าใช่ไหมคะ
มีไส้กรอกแฮมไก่
อ่าไก่ค่ะ
เรียกว่าอะไร แม่แม่ค้าไม่รู้นะครับ
ไส้กรอกเลยค่ะอ่า แม่ค้าเอามาขายแต่ไม่รู้นะคะ
มีปลาหมึกเฮ้ย
โอ้ยมีปลาหมึกด้วยอ่าแม่ค้าย่างให้หน่อยค่ะแม่ค้าย่างให้ลูกค้าหน่อย
อ้าวใครเรากันมา
อ้าวก็ลูกค้าสั่งไก่ตัวหนึ่งอะแม่ค้ากลับหรือยังไหมไหมเนี่ยอุ้ยไม่ละมั้งตาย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 โอ้ยไก่ไหมแล้วไก่ไหม
อย่าไหมนะครับแม่ค้าโอ้ยไหมไหม ไฟลุกไหมนะ
ไฟลุกไหมไฟลุกไหมโอ้ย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 
เป่าโอ้แม่ค้าเป่าไฟด้วย
โอ้ย เอาเร็วเร็วอ้าว
จานได้ที่ไหนมัน
อาจารย์มาค่ะเดี๋ยวไหมอาจารย์มาเดี๋ยวไหมค่ะโอ
เอาครับเรา โอ้โห้
ยไก่ย่างเหลืองน่ากินเลยนะคะ
ดูไก่ย่างน้องพลอยครับเป็นไง
ไก่ของน้องพลอยหืมเอาโอ้ลูกค้ากินใหญ่ลูกค้ากินใหญ่เลยอืม
อืม นุ่ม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  อืม อร่อย
เออลูกค้าบอกอร่อยนะคะโอ้ย
โอ้ยอาทิตย์ไม่อร่อย
อ๋อโอเคค่ะอ่ะย่างได้เลยย่างลูกชิ้นเลยค่ะย่างลูกชิ้นเลยย่างย่างลูกชิ้นหน่อยค่ะ
ไก่ตัวละกี่บาทครับ
ไก่ตัวละกี่บาทคะแม่ค้า
ได้ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะยี่สิบ
นี่ครับพอดีครับ
ไม่ต้องทอนค่ะแม่ค้าเก็บเงินเลยลูกๆไม่ต้องทอนนะคะ ไม่ต้องทอน
นี่ต้องยี่สิบอยู่
เออ ไม่ต้องทอนนะคะ นี่มีเล่นจ่ายตังค์กันด้วยนะคะ แบงค์ปลอมนะจ๊ะแบงค์ปลอม <laughs> แบงค์ปลอมนะคะ โอ้โหโห <laughs> ลูกค้านะคะ ลูกค้าหมั่นไส้ลูกค้าค่ะแม่ค้าหมั่นไส้ลูกค้าจังเลยค่ะเอาเผ็ดๆเลยนะคะแม่ค้า
มีน้ำ
ไม่มียาจิ้ม
ขอน้ำหน่อยครับขอน้ำแก้วหนึ่ง
อ๋อไม่มีน้ำจิ้มอ่าขอน้ำให้ลูกค้าด้วยค่ะเดี๋ยวลูกค้าติดคอ ขอน้ำให้ลูกค้าหน่อยเดี๋ยวโอ้โหลูกค้าติดคอไม่ไหวแล้วลูกค้าติดคอไม่ไหวแล้ว
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
กินไก่ไปแล้วไง
อ๋อยังไม่ได้กินเลยอ๋ออ่า ลูกค้าได้น้ำแล้วค่ะอืม
อีกแก้วนึงครับ
ชื่นใจ ลูกค้าบอกชื่นใจ
ขอขอแก้วได้ไหม
เอาสองแก้วเลยไหมเอาเอาเอาน้ำหกหมดแล้ว
โอ้ จะลองน้ำตามมาแล้วครับ
ความหมดแล้วค่ะโอ้ยโหแม่ค้า
ขอแก้วนะอืม
โหแม่ค้าโอ้โหเอาเอาเอา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้โหดูกระทะ
จบ
เอาสองแก้วไปเลยลูกค้ากินไปเลย
เท่าไหร่ครับค่าน้ำเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
ค่าน้ำโอ้ค่าน้ำยี่สิบบาทโอ้โห
ยี่สิบบาท
ไม่แพงมาก
ทำไมมาถูกอย่างนี้เนี่ย
ครับพร้อมด้วยครับ นี่เก็บตรงนี้
เข้าไหมคะ
อ่าเก็บตังค่ะเก็บตังทอนสามสิบบาท
ทอนสามสิบทอนแบงค์นี้กับแบงค์นี้
ทอนแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบค่ะแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบอ่า
อ่าถูกต้องครับ
อ่า แล้วก็แบงค์สิบหนึ่งใบ อ่า ทอนให้ลูกค้าค่ะ
นี่ครับได้ตังค์ทอนด้วย
ให้ตังทอนด้วยนะคะ ลูกค้าบอกอ่า เสร็จยังคะหม่าล่าเนี่ยโหลูกค้าสั่งหลายไม้เลยเนี่ยหม่าล่าน่ากินมากเลยอ่ะโอ้ย
หิวแล้วหิวแล้วเป็ดย่าง
โอ้ย
ว้าวยิบเล่แล้วนะฮะบ้าน
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูนะคะน้องพอย่างหม่าล่าน่ากินมากเลยอะค่ะอืมหิวเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ น้องพอย่างโหยน่ากินมากเลย มาทานด้วยกันไหมคะน้องพลอยชวนพี่ๆเพื่อนๆเร็วบอกมาทานด้วยกันไหมคะฝีมือของน้องพลอยเองค่ะ ฝีมือของน้องพลอย
แล้วค่ะเหรอ
ทอดไข่ด้วยครับทอดไข่
โหทอดไข่ด้วยโหยปลานี่กินเยอะนะคะ
บอกว่าหนู
ปลากินเยอะมากเลยนะคะปลาอือหือ
ใช่แน่
ปลากินเยอะเดี๋ยวอ้วนนะคะ
ไม่ว่าหรอก
ไม่ทันแล้ว
อ๋อไม่ทันแล้ว
มาต่อสุดแล้ว
อ่าโอ้ยปลาเหมาคนเดียวเลยสิบไม้ค่ะดูโอ
นี่ตอนนี้ชุบ
นี้
ยน่าทานมากเลยนะคะปลาเหมาคนเดียวเลยงำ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 โอ้ยงำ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 โอ้ยอิ่มเลยนะคะ
่ เท่าไหร่ครับ
อืมกี่บาทคะ
ตัวหาไม่ได้จริง
นี่ครับ
กี่บาทคะแม่ค้ารับตังค์ก่อนค่ะ
ยี่
ยี่สิบอีกแล้ว
โอ้โหหม่าล่าต้องเป็นสิบไม้ยี่สิบบาทเองเหรอคะแม่ค้า
เอาผัก
แม่ค้าอะไรมันจะถูกปานนั้น
ย่างผักให้หน่อยครับ
อ๋อย่างผักให้หน่อยค่ะแม่ค้าลูกค้าอยากกินผัก
ไอ้เป็ดมาไม่ต้องหาไม่ใช่ยังไง
อ๋อผักไม่ต้องหั่นหรอกแม่ค้าย่างได้เลยย่างเลยแม่ค้าจัดไป โอ้ยไข่ดาวน่าทานมากเลยค่ะแม่ค้าเหลืองอร่ามโอ้โห โอ้โห
กินจนเสร็จแล้วเพิ่งได้ช้อน
ดูไข่ดาวนะคะ โอ้ยดูกินจนจะหมดแล้วเพิ่งได้ช้อนนะคะป้าเอ็มบอกโอ้โหแม่ค้าอันนี้ขี้ลืมจริงๆเลยงำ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 โอ้ยอร่อย
โอ้โหนั่นผลไม้ครับแม่ค้าหั่นไม่ได้ครับ
ผลไม้หั่นใหญ่เลยค่ะเละหมดแล้วมั้งมะเขือเทศไหมน่ะ
ไม่ช้อนส้มครับ
โอ้โหส้มโอ้โหแม่ค้าผิดแล้วผิดแล้ว
เอาอันนี้ย่างให้ผมหน่อยครับ
แม่ค้าขายของก้อนซี่ผักอะค่ะแม่ค้าไม่ขายของแล้วนี่
ให้ให้ย่างข้าวโพดไป
หาย
ขายอยู่เออแม่ค้าไม่ย่างอะไรแล้วค่ะไม่ขายแล้วของ
ย่างนะครับ
โอ้โห
แม่ค้ามีเป็ดนะ
มีเป็ดไหมแม่ค้าลูกค้าอยากกินเป็ด
หน้าในเป็ด
อันนั้นมันไก่
อุ้ย ข้าวโพดกระเด็นหมดแล้ว
ข้าวโพดกระเด็นนะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่ค้าโอ้โห
เป็ดตัวนี้ย่างได้ไหมครับ
โอ้โห
มีเป็ดด้วย
ไม่ได้ มันเป็นของนี่
อ๋อมันเป็นของเล่นนะคะมันไม่ใช่โอ้แม่ค้าไม่ให้กินเป็ดนะคะแม่ค้าบอกเป็นของเล่นนะคะ
อ้าวแม่ค้าไม่กิน
โอ้โหโอ้โหสับใหญ่เลยโอ้โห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  แล้วใครจะกินคะเนี่ยแม่ค้าใครสั่งคะ โอ้ลูกค้ายังไม่ได้สั่งเลยแม่ค้ามั่วหรือเปล่า
ลูกค้าสั่งผักย่างไปครับ
อ้าว ทำไงล่ะทีนี้ ลูกค้าสั่งผักย่างนะ ไม่ได้สั่งโอ๊ยไม่ได้สั่งผลไม้โอ้ยตายแล้วแม่ค้าต้องเก็บไว้กินเองโอ้ยไฟลุกไฟลุกโอ้โหโอ้โหอ้าวโอ้โหโอ้ย
โอ้โหโอ้ยของผมนะแม่ค้า
อ้าว อ้าวแม่ค้าแม่ค้าทำอะไร
แม่ค้าโอ้ยทำอย่างนี้ได้ไง
แม่ค้าทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ยของผมนะ
โอ้แม่ค้าจะพังร้านตัวเองแล้วค่ะแม่ค้าจะพังร้านตัวเองแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
รีบใส่จานนะเดี๋ยวไม่ได้กิน
รีบใส่จานแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินนะคะ
แม่ค้าอะไรไม่รู้ครับ
อืม ป้าเอ็มบอกใส่จานก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ได้กินเอาไปเอ็มกินกินกินงำงำงำอันนี้ของเล่นนะจ๊ะเด็กๆหนูๆห้ามกินจริงนะคะ
งำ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 
เป็นของเล่นนะคะ กินปลอมๆนะ
ใช่
เท่าไหร่ครับค่าผัก
กี่บาทคะค่าผักคิดเงินเร็ว
ไอเต็มไอเต็ม
อ๋อไอติมอ่า
เมื่อกี้อ่ะนี่ค่าผักครับยี่สิบ
อ่า ต่อไปกินไอติมไหมกินของหวานไหมคะ ของหวาน
มีไอติมรสอะไรบ้างครับ
เออ
ของหวานมาแล้วค่ะ
เอาไว้ แล้วก็ไม่จี้แต่หน้า
อืม
ที่แต่งหน้าไม่กินครับกินไม่ได้
ไม่ได้จี้แต่หน้า
อ่าแม่ค้าขายไอติมหน่อยสิแม่ค้าขายไอติมหน่อย
ขอน้ำแก้วนึงครับ
แม่ค้าขายไอติมหน่อยค่ะ
ไว้หมูได้ไป
โอ้โหโอ้โหน้ำหมดแล้วโอ้โหอดกินแล้วลูกค้าติดคอแล้วลูกค้าติดคอแล้วเอาตายตายอืม
เอาน้ำหมด เอาไอติม
อ่าเอาไอติมลูกค้าสั่งไอติมแล้วค่ะช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตครับ
อ่าน้องพลอยทำช็อกโกแลตไอติมให้ลูกค้าหน่อย
ไหนอ้าวเขาไปไหนอ่ะ
อ้าวก็นี่ไง อ่าเดี๋ยวดูแม่ค้าหนีบนะคะแม่ค้าหนีบหนีบไอติมนะคะอืมเดี๋ยวดูแม่ค้าหนีบไอติมนั่นเอาใส่เลยค่ะอ่าแล้วค่ะ อ้าวถึงมือลูกค้าแล้วโอ้โหช็อกโกแลต
อืม เขาเกิดแล้วของเปิด
ของโปรดอ่ากินเลยค่ะ
งำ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 
อ๋อปลาเอ็มกินเสร็จแล้วอ่า
อืม แม่ค้ามีรสอะไรอีกครับไอเตรียม
มีรสอะไรอีกคะลูกค้ายังไม่อิ่ม
อันนี้อะไร
ส้ม
รสส้มเหรอ
รสส้ม อ๋อสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แต่งหน้าก่อนอ๋อ
แต่งหน้าก่อน
อ๋อมีแต่งหน้าให้ครับโอ้
แต่งหน้าแล้วโอ้โหมีแต่งหน้าให้ลูกค้าด้วยโอ้โหบริการดีมากเลยร้านนี้โอ้โหโอ้โห
อืม อืม เอารสมะนาวครับรสมะนาว
แต่งหน้าให้ด้วย อ้าวเอารสมะนาวหน่อยค่ะไอติมรสมะนาวหนึ่งแท่งค่ะ
ไอติมรสมะนาวครับ
ไอติมรสมะนาวค่ะแม่ค้า
พี่หนีผมไปไหน
อ้าวเอาไอติมรสมะนาวครับ
เอาไอติมรสมะนาวให้หน่อยค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
อ่านี่ไอติมหน่อย อือหือ โอ้โหโอ้โหทุลักทุเลจะได้ไหม
โอ้โห
โอ้ยสวยงามโอ
ยังไงดูรถไอ้ติมคร
มานี่มานี่
ยรถไอติม
ับ
ผมบ้าง
แหม เข้ากับเสื้อด้วยนะเข้ากับเสื้อด้วยนะคะอือ
งำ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 อ้าวแม่ค้าไปไหนครับเนี่ย
อ้าวน้องพลอยไปหนีบผมแล้วเอาไหมคะหายไหมคะ
นั่นนั่น
เอาไหมคะ
มีผมเมา
โอ้มันหนีบผมหน่อยโหเห็นผมปลาเยอะนะคะหนีบผมแล้วเอ้ยน้องน้องพลอยตังค่าไอติมเอาไปเลยเอาไปเลยอืมเก็บเก็บเก็บอ่าเก็บตังเก็บตังค่ะ
โอ้ นี่ครับตังค่าเตรียม
เจ้าไหน
อ่าป้าเอ็มอิ่มยังวันนี้ป้าเอ็มอิ่มยังโอ้ยแน่นท้องไม่ไหวเลยนะคะ
อิ่มมากเลยครับโอ้แน่นท้องเลย
วันนี้เนาะอ่าเดี๋ยววันนี้น้องพลอยก็
อร่อยอร่อย
อ๋อ
ไปห้องแม่ค้าไปซื้อไม่จ่ายเงินแต่เดียวแกดูเหมือนแกดูแล
อ๋อแจ้งตำรวจแล้วทำไมเดี๋ยววันนี้นะคะ ช่องน้องพลอย Channal เนาะป้าก็อิ่มแล้วนะคะ วันนี้เนาะ
อิ่มแล้ว
กินทั้งของคาวของหวานนะคะแน่นท้องไปหมดเลยนะคะ
โอ้ยหนูยังไม่ได้กินอะไรเลย
เดี๋ยววันนี้น้องพลอยขอจบคลิปลากันไปก่อนนะคะ ในวันนี้อ่าบ๊ายบายยังน้องพลอยบ๊ายบายพี่ๆเพื่อนๆยังคะ
นะ
อ่า วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบา
โอ้ยนี่
ย